เมื่อคุณใช้เครื่องซักผ้าที่ถังซักสกปรก เสื้อผ้าของคุณจึงกลายเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรีย เมื่อแบคทีเรียกระจายไปทั่วบ้าน คุณก็จะป่วย เมื่อคุณป่วย เชื้อโรคในตัวคุณก็แพร่กระจายออกไป เมื่อเชื้อโรคแพร่กระจายออกไป จึงทำให้คนรอบข้างของคุณป่วย เมื่อคนรอบข้างของคุณป่วย มันก็กลายเป็นมหันตภัยล้างโลก ถ้าไม่อยากให้วันสิ้นโลกมาถึง อย่าปล่อยให้ถังซักสกปรก ด้วยความปรารถนาดีจากเครื่องซักผ้า Hitachi Auto Self Clean